หวัดดีจ้าพี่น้องหวัดดีสุขุสุขคน พาพี่น้องรอป้าอีกแล้ว เข้าป่าอีกแล้วพี่น้อง ใส่ถุงมือเป็น เจออีกแล้วจ้างามงาม งามงาม พี่น้อง ย่าอยากเป็นลม อยู่นี่มีแต่ปลาเห็ดอันเนี้ย โอ้ย เบิ่ง เห็นบ่ ห้องก็ขึ้นก็มี ปาดโธ่ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งอีกก่อนพวก ห้องก็ขึ้น แม่นว่าไม่เก็บนี่สิได้อยู่ดอกสองสามหาพี่น้อง ปาดโธ่ ปาดปาด ปืดเบิ่งเพิ่นขึ้นบ่พวก ยายเอาไปจุ่มสองจุ่ม พุ่นน่ะ เบิ่ง นั่นก็แม่น พุ่นน่ะเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่ง แม่นเบิด มันนี่คือปลาเห็ดอันนี้แม่พี่น้องเบิ่ง โอ้ย มันว่ากินก็กินบ่เบิดแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ปาด ปาดปาด โธ่ นี่ผัวเมียกัน ล่าตาบ่พี่น้อง ปืดเบิ่ง พุ่นน่ะ แม่นเบิดอยู่รอหวยโอ้ย ปาดโธ่ ให้ยายปาดซะเถอะ พุ่นน่ะ ยายเสียไปดอกหนึ่ง ให้พี่น้องเบิ่งนำเบิ่งคักๆพี่น้อง นี่ นี่ งามหลาย ยายเสียไปดอกหนึ่ง เอาไปเบิ่งศึกษาเบิ่ง ปาดพี่น้อง ฝนตกเบิดมือเบิดขึ้น พี่น้องเอ้ยตกซุมือก็ว่าได้ เพิ่นมาอยู่ <laughs> เงาไม้ โอ้ย หันมานี่อีก โอ้ยเห็ดดินจะมาหลายพี่น้อง อันนี้อีกสีหนึ่งพี่น้องบ่หันสีอันนั้น นี่ เบิ่ง เพิ่นเฮาก็ขึ้น พุ่นน่ะเนี่ย คนละสีเห็นบ่ เป็นป่าอยู่ เพีย เห็นบ่ เฮาก็ขึ้น พุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะแม่นเบิดพุ่นแม่นเบิด โอ้ยเห็ดดินทุกอย่าง คือเห็ดบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง เห็ดมันปู สามดอกใหญ่ๆพี่น้องเบิ่ง เบิ่งขาเพิ่น อันนี้ พี่น้อง <laughs> เฮ็ดจั่งใดล่ะสิลงเปียวไร ปล่อยเพิ่นไว้หั่นล่ะเนาะเบิ่ง เห็ดนางฟ้า อันนั้นอีกฝั่งหนึ่งเด้พู้น ถ้าเห็นเหลืองเออเหอยายก็สิไปให้ได้วะ เบิ่ง ออกทุกชนิดออกทุกอย่างเห็ดพี่น้องเอ้ยสะอ่อนเลียใจ เอ้ย เบิ่งเห็ดนางฟ้าอยู่คลองน้ำ นั่งทับโทรศัพท์ <laughs> ตูดตูดอยู่ มาเล่มเห็ดเหลืองอีกเกินพี่น้อง ป่าเก่าป่าเดิมป่าหมานยายนี่ล่ะ จะได้บ่ขาอู้หู พี่น้องว่าอย่าปาดออกหลาย เนี่ยเห็นบ่ บ่ได้พี่น้อง ได้แต่ดอกก็เอา ปาดไว้นี่ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเฮามีโอกาสสิพ้ออันงาม อันดีอยู่มันก็เป็นเชื้อคือเก่า ได้แต่ดอกนอน ที่ยายปาดออกได้ออกหลายยายบางที่ยายก็เอาบ่ได้ยายก็ขี้เดียดคือกันนี่พี่น้องตัวทาสแหม สกปรกเนาะ พอเอาได้กินได้เฮาก็เอาจั่งซี้นะ <laughs> จบข่าว <laughs> เจออีกแล้วจุ่มๆเบิ่ง จั่งซี้ เห็นบ่ เอาแต่ดอกก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เห็ดแรกเริ่มเกิด พ้อพี่ดำอีกแล้วจ้า อุ้ย งามแท้ ได้บ่ บ่ นั่น เห็นบ่ เป็นจั่งซี้แหละ หนอนพี่น้อง หนอนแหม หนอนเด้อนั่น เห็นบ่ เห็นบ่ เสียดายก็ต้องทำใจเด้อพี่น้อง หนอน หนอนเอาได้บ่บัดนี้ พุ้นน่ะ เห็นบ่ เอาบ่ได้ เห็นบ่ เอาบ่ได้ นั่น เอาไว้นี่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ พ้อดอกงามแล้ว <laughs> เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เอา เบิ่ง บ่ได้อีกละ นี่ เบิ่ง หนอนตัวน้อยๆ เอาได้อีกบ่ เอาแต่ดอกไป เมื่อวานนี้ยายลาบให้พี่น้อง ลาบเห็ดอันนี้ล่ะ เห็ดดำนี่ล่ะ โอ้ย ไตไก่จั่งใดก็ยังซั่น ยำกึดกึดกึด แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวก็เบิดเป็นกองพุ้นล่ะ พ้ออีกแล้วจ้า สิงามให้บ่บัดนี้ คือเก่า คือเก่า เอาได้บ่ ตัดสินใจผ่าตัดเบิ่ง <laughs> ตัดเบิ่ง เห็นบ่ นั่น นั่น บ่ได้ ตัดสินใจผ่าตัดเบิ่ง โอ้ย เน่าแล้ว ได้อีกบ่ งามบ่จ้า ว่าสิได้เอาไปลาบอีกเด้อ <laughs> แซ่บไหมพี่น้อง เบิ่ง อันงามก็งามพี่น้อง อันสวยก็สวย ตุปูติปี พ้อเห็ดจุ่มหนึ่ง นี่พี่น้องว่า ยายเฮ็ดหยังกินเนี่ย เห็ดพายเห็ดเด้อพี่น้อง ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าที่ยายเฮ็ดอันกับข้าวเด้อจ้ะ เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองแกงบ่แซ่บ นอกจากว่าเฮ็ดอาหารฝรั่งพี่น้อง เด้อเสือหน่ายพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ เห็นบ่พี่น้อง หวัดดีจ้าหวัดดีสุขุสุคนพี่น้อง เห็นยายบ่ <laughs> นี่แหละยายสงวนพี่น้อง ไปย่างต่อจ้าเห็น หน้ายายบ่เนาะ ยายนั่งถึกหมองบ่พี่น้อง สุดยอดของเห็ดไข่มุก สุดยอด งามหลาย อันนี้ก็เห็ด นี่ก็คือดงเห็ดไข่มุกนำพี่น้องเพราะว่าเที่ยวยายเบิ่งบ่หัน เพิ่นขึ้นใหม่ๆอันนี้เพิ่นเฒ่าบ่แล้ว ดงเห็ดไข่มุก มื้อนี้ก็สิตกอีกเด้พี่น้องเพิ่นว่าฝนสิตกเมื่อวานตกเบิดมื้อเบิดเว้น เบิดคืน เพิ่นว่ามื้อแลง 17:18ตกอีกเพิ่นน่ะ อุ้ย ยายบ่ถนัดเด้เอาออกสิเพียงถุงมือแหมเที่ยตัดแต่ถุงมือผัวเว้นบ่ <laughs> ถุงมือใหญ่โพดเดี๋ยวไปซื้อใหม่ นี่หม่องเก่าเห็ดหาดเด้นี่พี่น้องงามบ่ เห็ดหาดเป็นยาง เห็ดหาด อันนั้นมันเห็ด เพิ่นเอิ้นเห็ดหยังเห็ดข่าบ่ หลายหลาย บางคนเพิ่นก็เอิ้นว่าเห็ดตะไคร้ขาวบ่พี่น้อง เพิ่นออกเป็นหมู่เด้เห็ดหาดเด้นั่น ยายพาพี่น้องมาเล็มเอาเห็ดเหลืองกันพี่น้อง ปลาเก่าปลาหมานยายนี่ล่ะ ใจเย็นๆจ้าเดี๋ยวก็ออกเห็ดดำเฮา อยู่เป็นหมู่ยายไปกันเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ยโอ้ยจั่งซี้ล่ะ สัตว์บ่พี่น้องเนาะ โอ้ย โทรศัพท์ยาย แต่มาใหม่ออกใหม่ไหมพ่อใหญ่เลากินซุมื้อเด้พี่น้อง หุงข้าวเจ้าเฮ็ดใส่ครีม แคมลิกิน่ะผัดผัดผัดใส่เนยแล้วก็เอาเนยแคมลิกิเทใส่ กับหมูเค็มหมูเค็มที่อันหั่นน้อยๆเพิ่นเฮ็ดพิซซ่าพี่น้อง ชิ้นน้อยๆน่ะเพิ่นเฮ็ดพิซซ่านั่นน่ะหมูเค็มเพิ่นเอิ้นหมูเบคอน นั่นล่ะหุงข้าวเจ้าแล้วโอ้ยใส่รสดีเนี่ยก็ แซ่บ เขาเอิ้นน่ะ คาโบล่า เอาใส่สปาเกตตีก็ได้ กินบ่ใส่ก็ได้ กินกับข้าวสวยข้าวเจ้าฮ้อนๆพี่น้อง พ่อใหญ่ลองกินซุมื้อ จนว่ายายว่าอั่นป๊าดพ่อใหญ่ <laughs> เจ้ากินซุมื้อบ่เบื่อหรือบ่พะนะ เล่มๆก็ยังมีอยู่พี่น้องหมานๆ แจ๋วบ่พี่น้องขนาดอากาศมืดๆเด้นี่แจ๋วบ่กล้องยาย อากาศมืดอึมครึมบ่มีแดด อันนี้จุ่มเห็ดหาดจุ่มพี่น้องเพิ่นดอกเป็นหมู่เห็ดหาด เบิ่งดงอันนี้มองดง โอ้ย ลมแห้งหลาย ง่าไม้หัก ยายก็ตกใจเบิด ลมแม่พี่น้อง มื้อนี้มาผู้เดียว <laughs> อันนี้ก็เห็ดไข่มุกเบิ่งเพิ่นออกเป็นจุ่มจังซี้ ดงนี่เป็นดงเห็ดปื๊ดพี่น้องเอ้ยสะออนปีนี้ยาย เห็ดทุกอย่าง สะออน เบิ่งพี่น้องดอกน้อยๆ เห็ดมันปู พี่น้อง ต่อไปนี้ยายเสือหน้าออก ทุกคลิปเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ตอนนั้นเอาออกบ่ได้ยุงกัดหน้าผากโน เพิ่นดียายแหน่พี่น้องเบิ่ง อยู่ในภูมิ เพิ่นดียายไหม เอาออกมาตัดกัน ให้หลายเติบเด้พี่น้องเบิ่ง ป่าเก่านี่ล่ะพี่น้องมาเล่มบ่เกินเห็ดเผิ่งก็ทยอยออกบ่ทันออกหลายพี่น้อง ออกเป็นบางกลุ่มบางหม่อง บ่ทันได้ออกไปเบิดออกเป็นบางกลุ่มบางป่านะ ปาดดอกเดียวเห็ดเจินเทินอยู่พวก ตัวทาดกินไม่หมด โอ้ย พี่ ว้า ตกใจ <laughs> โทษหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย หลงเสียงนางเลย <laughs> หลงเสียงนาง ขอโทษนะจ๊ะ เห็ดขอนสนเหลืองพี่น้องเอ้ย สิพาย่างไปเบิ่ง งามอีกแล้ว เจออีกแล้ว ป๊าดโธ่ ปีนี้ยายเจอเห็ดอันนี้แล้วพี่น้อง กินบ่ได้ดอกคิดว่า งามเนาะ ยายว่ามันงามแหม เบิ่ง งามสวย พี่น้องเบิ่งกันเด้อจ้ะ เบิ่ง อันนี้คือบาน อันมื้อนั้นพ้ออยู่เทิงพุ้น ป๊าด ยายก็บ่เคยเห็น ถามว่ากินได้บ่ กินบ่ได้ดอก เบิ่งทรงพี่น้อง เว้าถึงเรื่องงาม งามอีหลีเนาะ ป๊าดโธ่ ขนาดมาเล็มก็ยังมีอยู่เด้พี่น้อง ว้า ขาบักใหญ่หนึ่ง เนื้อที่หม่องเห็ดหม่องป่านี่บ่หลายเด้พี่น้อง เป็นเนื้อที่ป่าน้อยๆ หม่องบ่หลาย แต่เห็ดมันปูนี่หลาย หมานอยู่พี่น้อง มาเล็มเห็ดเหลือง มันๆ อยู่พี่น้องเบิ่ง หม่องใบตองหนาๆ ขาเพิ่นงาม บุป่าบุดอนพี่น้อง เอาออกมาตัดข้างนอก โอ้ หมานอยู่พี่น้อง มาป่าเก่าป่าเดิม หมานหมาน เห็ดเผิ้ง ไปหมุนอยู่ป่าพี่น้อง เบิ่ง ไปหมุนอยู่ป่าอยู่ดอนพี่น้อง เอามาตัดข้างนอก งามเห็ดอยู่ดอนนี่ ดอนเก่ายายเนี่ยงามเห็ด มืดเข้ามืดเข้ามาพี่น้อง โอ้ย ตกคักตกแน่ ไปตกประเทศไทยพุ้นไป หมุนเอาแต่อยู่ป่าอีกแล้วพี่น้อง ยายสิเว้าเรื่องนิทานให้ฟัง นิทานยายเนี่ย ยายก็หาตุ้มหูแหม เอาตุ้มหูออกมาล้างมันเถาะ อยู่คากระโตนี่ล่ะ เอาออกมาล้าง อันแนวสุบข้างหลังมันแหม อันหนึ่งยายเอาใส่สองอัน อันหนึ่งว่าของยายเจ้าของเสีย หาว่าซั่น ธรรมแท้ติดไปนำกันสองอัน อีพ่อแม่กัน มันบ่ทันได้เที่ยงปานว่า 17 ให้แม่นจั่งใดล่ะ ยายบ่รู้ราคา ละเวลาฝนตกแหมพี่น้องเบิ่ง ได้ยินบ่ เห็ดก็ได้หลายแล้วล่ะ เบิ่ง ขนาดหม่องเก่าเด้พี่น้องเนี่ย ป๊าดโธ่ ยายบ่รู้เวลาบ่ 17 นาฬิกา 50 นาที จุด โอ้ย แม่นบ่ อุตุนิยมกรมขี้ตั๋วยาย <laughs> ตกแล้วก็หยุดไปแล้ว แวบแวบวับวับ